สวัสดีค่ะ พบกับ michelle ใน jeunesse Thailand by michelle ช่อง YouTube นะคะ วันนี้ michelle มีอะไรมาฝากค่ะ ชุด basic เลยค่ะนี่ Luminesce by Jeunesse ทำไมต้อง basic อะคะ เพราะว่า basic ชุดนี้จะทำให้ท่านย้อนวัยได้ถึง สิบถึงยี่สิบ ปีภายในเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นเองค่ะ เป็นไปได้ยังไงคะ เพราะว่าในผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ Luminesce เนี่ยค่ะ มีส่วนผสมจาก stemcell Growth Factor กว่า สองร้อย หน่วยทีเดียว นั่นหมายความว่าเป็นลิขสิทธิ์เดียวในโลกนะคะสิทธิบัตรเดียวโดยดรเนธานนิวแมนนะคะจากอเมริกา ถ้าทุกท่านได้ลองแล้วก็จะทราบเองว่ามันย้อนได้ยังไง สี่ชิ้นเนี่ยเริ่มจากนะคะ cleanser ซึ่งเป็นการทำความสะอาดที่จะเปิดผิวเปิดรูขุมขนนะคะ ให้ผิวเราสามารถที่จะบำรุงได้เต็มที่ ถ้าเราทำความสะอาดเนี่ยไม่ดีนะคะเราก็จะรับครีมรับสารอาหารได้ไม่เต็มที่ มันก็จะเข้าไปซ่อมแซมได้ไม่เต็มที่ ปกติแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปถึงชั้นในสุด แล้วท่านก็ต้องซื้ออผิวแห้งนะคะ ผิวมันหรือผิวแพ้ง่าย หรือเป็นสิว แต่ว่าชุด basic เนี่ยนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งแยกเลยว่าเป็นผิวไหนผิวยังไง เพราะว่ากระบวนการในการเซลล์ซ่อมเซลล์นี่แหละค่ะ มันจะช่วยซ่อมผิวเราให้แข็งแรงขึ้น ฟูขึ้น ตึงขึ้น อิ่มขึ้นแล้วก็เด็กลงทุกวันทุกวัน โดยที่เมื่อไหร่หยุดใช้มันก็จะไม่ได้เกิดเอฟเฟกต์หรือเกิดผลผลผลเสียอะไรเลยนะคะ ไม่ได้จะทำให้เราเหี่ยวลงหรือแก่ลงถ้าเราหยุด เพียงแต่ว่าเราซ่อมแซมไปเรื่อยๆ เราก็จะเด็กลงเรื่อยๆ ใช้แล้วก็จะไม่อยากหยุดใช้จริงๆค่ะ นี่คือ basic หลังจาก cleanser เราทำความสะอาดดีแล้วนะคะ นี่เลย เซรั่มนี่คือหนึ่งเดียวในโลกจริงๆ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปถึงร้อยหกประเทศแล้ว เซรั่มใช้นะคะ แค่หยดเล็กๆ หยดเดียวนะคะ แตะที่หลังมือแล้วเราก็ทา ทาให้ทั่วหน้า กดในส่วนที่ที่มีปัญหาริ้วรอยหรือเป็นสิวเป็นผิวแห้งผิวมัน มันมันจะเข้าไปทำงานนะคะ ซึมเข้าไปซ่อมแซมข้างใน โดยที่ไม่จำเป็นว่า โอ้จะต้องทาเยอะๆ หรือปริมาณเยอะๆเลยนะคะ ใช้นิดเดียว day cream ตอนเช้าเนี่ยนะคะ มี เอส พี เอฟ สามสิบ ซึ่งทุกท่านเนี่ย ถึงแม้จะอยู่ในที่ร่มไม่ได้ออกแดด ก็ควรจะกันแดดไว้ เพราะว่าแสงรังสี ยู วี ทุกอย่างนะ แสงนีออนก็มีมลภาวะอยู่ ในนี้ก็จะมีสารสะท้อนแสงด้วย ที่จะทำให้ผิวหน้าเราไม่ดำนะคะ ไม่คล้ำ เพราะว่าแดดส่องเข้ามาก็สะท้อนออกไปนะ ส่วน night cream เนี่ยช่วยซ่อมแซมตอนเรานอน ตอนกลางคืน ใช้ปริมาณน้อยมากนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะ เพราะว่าการซ่อมแซมผิวของเราเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องไปไปปรับอะไรสภาพมากมาย มันเข้าไปซ่อมข้างใน เข้าไปฟื้นฟูเซลล์เราข้างใน ให้เซลล์เราแข็งแรง มีความยืดหยุ่นที่ดีนะคะทำให้เราตึงและผิวดีขึ้น เพราะนั้นถ้าชุด basic นี้ได้ใช้พร้อมกันทั้งสี่เซตนะคะ ถ้าไม่ย้อนวัยเนี่ย มาคุยกันเลยค่ะ กับ michelle เนี่ยค่ะ เพราะ michelle ลองใช้มาไม่ต่ำกว่าร้อยแบรนด์แล้ว ขอบคุณมากค่ะ